ไม่ลวงหลอกรักเขาหรือเขาก็มาลวงหลอกรักเรานะคือใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรจบสิ้นไปแล้วค่ะมีประสบการณ์ค่ะนะเหมือนได้เจอผีหลอก สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาต่อกันที่ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะครึ่งเดือนแรกอะวันที่1ถึง15 มกราคม 2565 นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ มีความสุขมีความหวังมีกำลังใจนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2565 กันล่วงหน้านะคะเริ่มกันที่ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ ดาวที่ย้ายนะก็คือตัวแทนของชาวราศีสิงห์เองนะดาวอาทิตย์ไปอยู่ณเรือนอริ อุปสรรคปัญหา ก็ยังคง มีเรื่องเก่าๆนะ เรื่องความรัก นะคะดาวอาทิตย์พบกับดาวเสาร์เรื่องเก่าๆนะคะอุปสรรคปัญหายังแก้ไขอยู่ ดาวอาทิตย์ตนเองนะก็มาเกี่ยวข้องกับอริอุปสรรคปัญหา ก็ในเรื่องของความรักด้วยนะ การงานค่ะ แล้วก็การติดต่อค้าขาย วันที่ 14 มกราคม 2565 นะคะ แก้ไขต่อไปค่ะ อย่าประมาทนะคะความหลังฝังใจในอดีตนี่นะปล่อยวางได้ก็ปล่อยไปนะคะ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรที่อยู่แน่นอนตลอดไปนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะมีความนิ่มนวล เป็นผู้ดูแล บริวาร นั้นก็น่ารัก นะความรัก ปรารถนา จะมีคู่นะรักเดียวใจเดียว นะรักจริงหวังแต่งนะมีบุตรหลานบริวารร่วมกัน อันนี้คนมีประเด็นนะคะเนี่ย นะ ก็พบแล้ว ก็กลับกลายเป็น จบสิ้นไป ก็หลงเหลือไว้แต่เพียงอดีต อดีตที่ขมขื่นพอย้อนคิดกลับไปแล้ว ถ้ายอมรับได้มันก็คือ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคนเรามาเจอกันนี้ เป็นคนที่รู้จักกันมาแล้ว เป็นคู่ครองอดีตชาติ เป็นคู่ที่ ไม่สามารถ ได้มาร่วมใช้ชีวิตกันยั่งยืน อันนี้ก็ ผ่านการสมรสนะ มีแม่บ้านแม่ศรีเรือนแล้วมีลูกมาด้วยกันคนหนึ่ง ก็จบสิ้นไป คำพิพากษาตัดสินนะเริ่มต้นใหม่นะเดินหน้าต่อไปนะพบคู่ที่ ไม่มีเหตุบังเอิญมาเจอกันนะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน จบสิ้นไปกับคู่นะก็เริ่มเดินหน้าไป ต่อข้างหน้า คนโสด นี่ก็ ยังไม่ตัดสินใจนะเพราะว่าในเรื่องของคู่ ก็เพิ่งได้เริ่มต้น เดินหน้าต่อไปค่ะอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นไง ก็เพิ่ง เริ่มมาพบปะจะเจอกันนะแลกเบอร์โทรกันนะถ้าปรารถนา จะมีคู่ การงานนี้ การอาชีพก็มั่นคง ดีแต่ก็มีศัตรูคู่แข่งนะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ นะมีคู่แข่งทางการค้านะหลักแหล่งที่อยู่ที่ทำกินนี้มีเจ้าที่นะคะควร ปัดกวาดนะ หมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะก็จะ เป็นเรื่องของความเร้นลับนะเชื่อบ้างก็ไม่เสียหาย อีกฝ่ายหนึ่งนี่นะ ก็เป็นเพื่อน เก่านะคนรักเก่าก็จบสิ้นไปแล้วจะยื้อยุดฉุดเอาไว้ ก็มีแต่ ความเจ็บป่วย นะคน คนนี้เขาก็ไปแล้วนะก็จะเริ่มใหม่ก็มีคู่นะ ไปพบคู่ที่ร่างกายท้วมๆหน่อย เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะโอกาสก็จะมีคู่ค่ะ รักจริงหวังแต่งนะ คนโสด ไปเจอนะคนโสดไปเจอคนโสดด้วยกันมีโอกาสได้พบคู่ค่ะ ข่าวดีที่รอคอยนะเริ่มต้นไม่นานนี้ ก็ มีการเงินพอเก็บออมอันนี้หมดไปเยอะเลยนะอีกฝ่าย ก็เขาก็ได้ฟื้นคืนไข้อีกครั้ง ก็เพราะว่าได้พบกับเพศตรงข้าม ที่มาสนับสนุนเขาต่อไปอันนี้ มาจากครอบครัวนะฐานะดีนะคะ ก็สบายก็เลยจับจ่ายใช้สอยตกแต่ง เสื้อผ้าบ้านนะเป็นคนที่ ชอบดูแลจัดการบริหารการงานบ้านดีค่ะ พบรักคนนี้และดีค่ะ ล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็มาพบคู่ที่จะมาอุปถัมภ์เขาดีนะ เกิดในตระกูลที่ ครอบครัวดีการศึกษาดี อบอุ่นค่ะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ก็ได้ พบกับคนที่มาอุปถัมภ์ ให้ชีวิตได้มีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะ ได้ใช้เงินของคู่นะคนเนี้ย คำแนะนำนะคะก็ได้คู่ได้พบรักนะเพื่อนร่วมงานได้พบคู่ที่ใช่อบอุ่นนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะมาพบคู่ที่ใช่ ได้ลงทุนการค้าตนเองก็ มีความเป็นพ่อเป็นแม่นักปกครองต่อสู้มาค่ะ มีธุรกิจของตนเอง การมีคู่ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะชีวิต ไม่แน่นอนนะในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์นะใครไม่เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะความผูกพัน การแต่งงาน ก็จบไปหมุนเวียน สิ่งใหม่ๆมานะ ก็ได้เริ่มต้น นะอย่าไป จมอยู่กับอดีตนะจบไปแล้วเดินหน้าต่อไป สู่อนาคตนะก็ได้ทำการค้าได้พบคู่ที่มีความมั่นคงทางการเงิน ตนเองก็เป็นผู้ขยันนะคะมีธุรกิจเล็กๆของตนเองด้วยสติปัญญาความสามารถ ก็จะมีการเงินนี้ได้ก้อนโตได้ลาภใหญ่นะคะ 12 มกราคมนี้ก็จะทำการลงทุนร่วม กันกับคู่ค้ามากมายนะคะ เดินทางติดต่อทั้งงานออนไลน์ งานทางไกลนะคะมีสติปัญญา สิ่งเก่าๆก็จบสิ้นไปห่างหายออกไปนะคะ ตนเองนี่ก็ได้ลาภเหมือนได้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะได้สิ่งที่ล้ำค่า สิ่งที่ล้ำค่านี้ก็คือ การมีสติปัญญาความรู้ความสามารถได้คู่ ที่ทำการงานเก่ง งานนี้ก็เป็นงานที่ชีพจรลงเท้างานออกท่าออกทางเป็นคนที่แคล่วคล่องว่องไวในการติดต่อนะคะ เป็นคนมีลูกเล่นล้อเล่นเก่งนิสัยคล้ายๆเด็กแต่อยู่ในร่างของผู้ใหญ่ที่ ปรับเปลี่ยนอารมณ์เข้ากับสถานการณ์แวดล้อมได้ค่ะดีค่ะเพื่อ การทำมาหารายได้ร่ำรวยการเงินมั่นคงดีมาก 12 มกราคมนี้ นะคะ 12 มกราคม 2565 นะการลงทุน นะนำมาให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชีวิตใหม่เกิดขึ้น พบกับ สิ่งที่มีค่านะตกใจมากได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ คำแนะนำนะคะ passion หัวใจเต็มไปด้วยความรักความเมตตา นะมีใจ จิตดีมีเมตตานะคะนะ อบอุ่น ด้วยจิตวิญญาณอุทิศให้กับความฝัน สิ่งที่ทำให้ความอบอุ่นนะคะอบอุ่นค่ะ อ่อนโยนชีวิต สนุกสนานนะตื่นเต้นค่ะ ได้เดินทางยกย้ายมีพลังบวกค่ะ สู่ชีวิตผู้คนในชีวิตเข้าใกล้ความปรารถนาแล้วนะคะ ใช้เวรใช้กรรมจบไปแล้วค่ะกรรมเรื่องคู่ค่ะอันนี้ถ้าเป็นไปได้ควร มีคู่ตอนอายุ มากนะได้พบคู่ มีวัยมากกว่า จะถูกโฉลกโชคเฉลานะคะ Beauty รับรู้ความสวยงามภายในด้วยรักเมตตา เหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่เหนือน้ำเหมือนเพชรประกายส่องแสงจากก้อนหินเหมือนดอกกุหลาบ ไม้งามย่อมมีหนามคุณก็เช่นเดียวกันนะมีความสวยงามในตน หามุมสถานที่สงบเงียบนั่งลงปิดตาและหายใจเข้าลึก ดอกกุหลาบงามจะผลิดอกบานในหัวใจมองดูกุหลาบนั้น ผลิบานอย่างช้าๆและส่งกลิ่นหอมอ่อนโยน เห็นเพชรนั้นในใจกลางส่องประกาย จิตวิญญาณสู่ความสดใสนะเมื่อใดที่พบผู้คน ทุกคนก็มีความดีงามที่สัมผัสรับรู้ได้ด้วยหัวใจนะอันนี้ก็เป็น คนจิตใจดีอ่อนโยนนะคะแต่ได้เรียนรู้ผ่านอุปสรรคมากมาย ก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ เป็นนักปกครองเป็นผู้นำนะมีความอบอุ่นนะคะ กว่าจะ มีความเข้มแข็งก็ต้องผ่านอุปสรรคนะ เขาให้ มาได้เรียนรู้ค่ะ เพื่อ เดินหน้าต่อไปค่ะ ได้พบคู่ ที่ นำพาชีวิตนะคะเริ่มต้นได้ใหม่อีกครั้งค่ะ เลิกให้และรับด้วยรักไม่มีเงื่อนไขนะนี่ก็มาเจอ คนที่ ให้และรับนะเท่าเทียมกันคนใจดีมีเมตตามาเจอกันค่ะ หากปรารถนา ความรักในชีวิตก็ต้องเพิ่มพลังรักด้วยการให้ ก่อนที่จะเป็นผู้รับ จดจ่ออยู่ที่รักชีวิตตน เป็นบุคคลที่น่าเข้าใกล้ ไม่ควบคุมใคร ไม่มีพลังลบใดๆนะที่จะทำให้ผู้คนห่างไกล รักอบอุ่นอ่อนโยนต่อผู้คน หูรับฟังด้วยรัก อดทนใจดีมีเมตตา รักจะเป็นแรง บันดาลใจ ดังเช่นสายรุ้ง ที่เป็นเครื่องหมาย ของรักเพื่อนมนุษย์ รักตนเองเป็นแล้วค่ะก็รักผู้อื่นเป็นนะคะ อันนี้ เหมือนที่ตนเองได้เรียนรู้ นะ ไม่รัก ไม่ลวงหลอกรักเขาหรือเขาก็มาลวงหลอกรักเรานะคือใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรจบสิ้นไปแล้วค่ะมีประสบการณ์ค่ะ นะเหมือนได้เจอผีหลอก เดินต่อไปข้างหน้าค่ะประสบการณ์เป็นบทเรียนให้เข้มแข็งนะ ดังพ่อแม่นักปกครองได้บริหารดูแลบุตรหลานบริวาร ธุรกิจการงานก็ได้อยู่ในสถานที่เก่าแก่นะ ในช่วงหนึ่งก็วังเวงวิเวกวิเวกโอ้โหนะก็ทำบุญนะครั้งใหญ่ด้วยเพื่อเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตนะคะ คนโสดก็ได้มีคู่แล้วค่ะ คู่บุคลิกคล้ายกันแล้วค่ะ ท้วมๆหน่อย แล้วก็ คำแนะนำ นะคะ สำเร็จนะคะก็ได้ ผ่านอุปสรรคไปนะวันเวลาก็จะคลี่คลายไปนะคะเดินหน้าต่อไปค่ะมีความมั่นคงได้พบกับ ชีวิตใหม่นะเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วนะ perspective ก็จะมี การเงินเข้ามามากมายเลยนะคะ อันนี้ ใจร้อนก็ คลายออกไปนะคะ หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายโกรธง่ายหายไวนะ ไม่โกรธดีกว่าเนาะ